สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาแกะจุดเข้าอาจารย์ของผมกันต่อนะครับ เป็นคู่เงินปอนด์เยนนะครับผมช่วงวันที่ 13 เดือน 4 2021 นะครับ แต่ถ้าเราดูดีๆนะครับช็อตนี้นะครับ เป็นจังหวะเทรดช่วง Asian session นะครับผม แต่ก็ถือว่าเป็นช่วงที่มี volume สำหรับคู่เงินปอนด์เยนนะครับ ช่วง Asian session นะครับ ก็ส่งผลกับเยนค่อนข้างเยอะนะครับผม จังหวะนี้เข้าซื้อ buy นะครับ แล้วก็เป็นจำนวน 15 หลอตนะครับ ช็อตนี้บวกมาประมาณ 1,500 ดอลนะครับผม เมาส์บังนะครับ <laughs> แต่ผมกดคำนวณจากจังหวะเข้ากับจังหวะออกของเขาแล้วได้ประมาณ 100 จุดนะครับ ก็ตีไปประมาณ 1,500 ดอลนะครับ ก็บวกมา 50,000 นะครับผม 3 วันติดแล้วนะครับ ที่บวกมา 50,000 กว่านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูจังหวะเข้าของเขากันนะครับ เรามาดู time frame day กันก่อนนะครับ time frame day ก็ลงมานะครับปึ๊บ แล้วก็มีแท่งเขียวแทรกเข้ามาแบบนี้นะครับ จังหวะนี้เท่ากับว่า time frame day ตรงนี้นะครับ เขาสร้างแนวรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้น time frame day แท่งถัดมานะครับ เขาลงไป test แนวรับนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเขาก็เด้งกลับขึ้นมา แล้วก็ยืน 1 วันนะครับผม เป็น doji นะครับผม นั่นหมายความว่าถ้าเบรกปลายไส้ตรงนี้ไปได้นะครับ อาจจะขึ้นมาเติมไส้ตรงนี้นะครับผม ก็จังหวะนี้ก็จ่อๆแล้วนะ ต่อไปเราไปดู time frame 4 ชั่วโมงนะครับปุ๊บ 4 ชั่วโมงก็จบเหนือแนวต้านแล้วนะครับผม แท่งนี้นะครับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ bullish เต็มแท่งนะครับ จะเห็นว่าช็อตที่อาจารย์เขา take profit จะใกล้กับแนวต้านระดับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ แต่ผมคิดว่าช็อตนี้ที่เขาออกไวด้วยก็เป็นเพราะว่าเป็นช่วง Asian session ด้วยนะครับผม ก็เลยอาจจะ volume ไม่มากพอก็ต้องรีบเข้ารีบออกนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเขาวิ่งไปสักนิดนึงเราอาจจะรีบตั้ง stop loss ไว้ที่จุดคุ้มทุนนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดู time frame 1 ชั่วโมงกันนะครับปุ๊บ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็เบรกแนวต้านขึ้นมานะครับ แท่งนี้นะครับ แล้วก็มีแท่งถัดมานะครับ อันนี้เราสามารถมองได้ว่าเป็นจังหวะพักตัวก็ได้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างคล้าย doji นะครับผม นี่นะครับ แท่งนี้นะครับ ก็ลงมาทำไส้ยาวนะครับ หรือว่าลงมา test แนวรับบริเวณนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ยังยืนได้อยู่นะครับ แล้วทีนี้ time frame 30 นาทีแท่งถัดมานะครับ เขาเบรกแนวต้านตรงนี้เห็นไหมครับ ปิ่มๆเลยนะ ช็อตที่เข้าก็น่าจะเป็นช็อตนี้แหละครับ หลังจากที่แท่ง 30 นาทีแท่งนี้จบแท่งนะครับ Stop loss เราก็จะอยู่ที่ปลายไส้ทางด้านล่างของ time frame 30 นาทีนะครับผมนะเข้าไปปุ๊บ stop loss เราจะอยู่ที่ 90 จุดนะครับผม ไป ถ้าเราเทรดช่วง Asian Session นะครับ เราอาจจะเลือกที่จะลด position สักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า อาจจะเทรดยากกว่าช่วง London Session นิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาเขา จะไปก็ไม่ไป อะไรเงี้ยครับ เหมือนจะเบรกก็ไม่เบรกอะเบรกหลอกนะครับผม <laughs> ก็ถ้ายังไม่แม่นก็ลด position ลงก่อนได้นะครับผม จังหวะนี้ก็เบรกปลายไส้ตรงนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ถ้าเราจะบริหารความเสี่ยงนะครับ บางคนอาจจะมองว่าตรงนี้100จุด 90 จุดนะผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อให้มากิน stop loss นะครับ แป๊บเดียวก็ตามคืนได้นะครับผม แต่ถ้าเราอยากบริหารความเสี่ยงนะครับ ตอนนี้เขาเบรกตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเขากลับมาหลุดตรงนี้นะครับ ออกก่อนครึ่งหนึ่งได้นะครับ แล้วก็อีกไม้หนึ่งก็ปล่อยไว้ที่บริเวณนี้นะครับ อันนี้เป็นจังหวะบริหารความเสี่ยงนะครับ ไปต่อ จะเห็นว่าซ้ายมือก็ถือว่าโล่งนะครับ เอาอีกแล้วมีไส้ตรงนี้อีกแล้ว <laughs> มีไส้ตรงนี้อีกแล้ว เหมือน EP ก่อนหน้าเลยนะครับผม คือ แต่จังหวะนี้เขาเข้าแบบ confirm นะ เขาไม่ได้เข้า Impulse นะครับ ไปแล้วผม ตอนนี้ก็ถึงเป้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปุ๊บเนี่ยเรียบร้อย100จุดนะผม take profit take profit ไปนะครับผม ขึ้นไปต่อไหม เทเลยนะครับ น่าจะขึ้นไปต่อแล้วล่ะช็อตเนี่ย โอ้ ก็อันนี้ก็เป็นจังหวะเข้าอีกจังหวะหนึ่งนะครับผม แต่นี้เป็นจังหวะ confirm นะ ซึ่งผมมองว่าจังหวะ confirm เอาจริงๆผมก็ยัง ไม่แม่นนะครับผม ยังต้องฝึกอีกเยอะนะครับ เพราะว่าผมโดนจังหวะ confirm แบบนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ แบบผมไปเข้าตรงเนี้ย stop ตรงเนี้ยโดน จากตอนแรกแบบพอร์ตกำลังโตนะครับ พอไปเห็นอาจารย์เขาเข้าจังหวะ confirm นะครับ ก็เลยแบบอยากช่ำมั่งไง อยากเล่น confirm ไง สรุป ถอยยับเลยครับพอร์ต <laughs> ต้องมาตามคืนอีก ก็ถ้ายังไม่แม่นก็เล่น Impulse ก็ได้นะครับ ถ้าเราจะเล่น Impulse ก็เข้าเบรกตรงนี้นะครับ Stop Loss ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเหลือประมาณแบบ 40 จุด แต่เป้าเราก็จะสั้นลงไง อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องแลกมานะครับผม แต่ถ้าเราเข้า confirm เป้าเราก็กว้างขึ้น แต่ Stop Loss เราก็จะ ไกลกว่า Impulse นะครับผม ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ แล้วแต่เคสนะครับผม สำหรับจังหวะนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณครับ